สวัสดีครับผม กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับกับ เอ็ค อุบลกลก้นครัวครับ มื้อนี้มาอัปเดตต้นที่ผมได้แยก ไว้ เพื่อพิสูจน์อิหยังบางอย่างครับ และสิมาไขคำตอบ ที่ เอฟ ซี หลายๆท่านสงสัยและได้ถามเข้ามากัน แบบหลายเลยครับว่า การเพาะ กล้วยตานีด่างจากเมล็ดนี่ โอกาสด่างสิมีมากน้อยแค่ใดครับ คลิปนี้ ผมได้แยกต้นไว้ ชุดหนึ่ง ประมาณ ห้าถึงหกต้นครับ ชุดที่ผมแยกไว้เพื่อสิเอามาพิสูจน์ ว่าเขาสิมีโอกาสด่างมากน้อยแค่ไหน ครับผม นี่ต้นนี้เป็นต้น หนึ่งในตัวอย่างที่ผมแยกไว้ครับ นี่ครับ ต้นนี้ผมลงเพาะไว้ นับจากมืออบลงดินแล้ว ผมลงไว้วันที่ ที่สิบสิงหาครับ วันที่สิบสิงหา นับจากมือนั้นจนมาฮอดมือนี้ มือนี้วันที่สาม ก็ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบสามมื้อครับ ใกล้ๆจะสองเดือนแล้วครับ สำหรับต้นนี้ ก็ ช่วงนี้ บ่ค่อยมีแดดครับ ฝนตกดู การเจริญเติบโตของเขาก็ อาจจะช้าไปหน่อยครับ นี่ผมจะให้เบิ่งครับ นี่คือใบแรกครับ ใบแรกที่เขาออกมาครับสำหรับต้นนี้ นี่ครับ ใบแรกออกมา ก็ ยังมีความเขียวครับ เขียวมี ด่างขาวผมบ่มั่นใจว่าสิเป็น ด่างบ่ครับ แล้วก็ ใบที่สองครับ นี่คือใบที่สองออกมา พอหลังจากนั้นมาอีก เมื่อสัก อาทิตย์บางหันนี่ครับ ใบที่สามก็ได้ออกมาครับ ตอนนี้ก็เริ่มบานแล้ว นี่ครับ สังเกตเบิ่งว่า ลายเขา เริ่มชัดเจนขึ้นครับ แต่ก็ยังชี้ชัดบ่ได้ว่า แบบนี้ เรียกว่าด่างหรือบ่ด่างครับ คือตามจริงแล้ว หลายๆอาจารย์ ผู้รู้เพิ่นแนะนำมาว่า ต้องรอลุ้นถึงใบหกใบเจ็ด เพิ่นว่าประมาณนี้ครับ หรืออาจจะสองถึงสามเดือนโดยประมาณครับ ตามอายุของเขาครับ เฉลี่ยแล้วการแตกแตกยอดยอดใหม่นี่ครับ ยอดใหม่ของเขานี่ สิอยู่ประมาณอาทิตย์ละหนึ่งใบครับ โดยประมาณครับ นี่ก็เริ่ม อันนี้ออกไปอาทิตย์บางหันนี่ครับ แล้วก็พอมาอาทิตย์นี้ มื้อนี้ก็เริ่มมี หลอดใหม่ออกมาอีกแล้วครับ แล้วก็ต้องมาลุ้น ต่อครับว่า ใบที่สี่เพิ่นออกมานี่ เพิ่นสิลาย สิมีลายแบบนี้บ่ หรือสิ เขียวแบบนี้คือเก่าครับ เพราะฉะนั้น ก็ยังเป็นข้อพิสูจน์บ่ได้ครับว่าการ เพาะกล้วยตานีด่างเพาะเมล็ดนี่ ต้นอ่อนจากการเพาะเมล็ดนี่ เปอร์เซ็นต์การด่าง สิมีมากน้อยแค่ใดครับ แต่สำหรับผมตีไว้ อยู่ที่ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ โดยประมาณครับ ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ความ ให้ยีนของ แม่พันธุ์ของเขาครับ แต่ว่าต้นนี้ที่ผมเอามา เปรียบเทียบให้เบิ่งนี่เป็นต้นที่ผมแยกไว้ครับ หนึ่งในหกต้นที่ผมแยกไว้เพื่อ เอามาทดลองแล้วก็ อยากจะเลี้ยง จนเขาใหญ่ครับ ถ้ามี โอกาสหรือมีพื้นที่หยังนี่ผมสิเลี้ยงไว้จน เขาใหญ่เลยครับ ให้หน่อให้ลูก แล้วมาเบิ่งกันว่า เปอร์เซ็นต์การด่างของเขานี่สิมีมากน้อยแค่ไหนครับ หรือเขาอาจสิถ่ายทอดลงสู่ลูก ของเขาต่อไป ก็อาจจะเป็นได้ครับ นี่ครับ มาเบิ่งความสมบูรณ์ ของต้นนี้ครับ แล้วก็ลูกค้าที่รับต้นจากผมไปนี่ ผมก็จะแจ้งไว้เสมอครับว่า เปอร์เซ็นต์การด่าง จะอยู่แค่ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์โดยประมาณครับ เพราะว่าเขาก็มีเชื้ออยู่ แต่ว่าการันตีบ่ได้ว่าจะเป็นด่างร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะว่ามันเป็น ธรรมชาติของสายพันธุ์เขาครับ เพราะว่าเรา ปลูกจากเมล็ด เราบ่ได้เอามาจากหน่อเขาครับ เพราะว่าคันเอามาจากหน่อนี่ ก็แทบจะ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับ ถ้าเราเอาหน่อด่างมาปลูกแล้ว เขาก็จะด่าง ตามพันธุกรรมของเขาครับ นี่ครับ สำหรับต้นนี้ ก็จะใกล้สองเดือนแล้วครับ วันที่สิบนี่ สองเดือน มีสามใบกับอีกหนึ่งหลอดครับกำลังออกมา เดี๋ยวจังใดผมสิมาอัปเดตเรื่อยๆครับสำหรับชุดทดลองของผมชุดนี้ครับ เพื่อไขข้อสงสัย กับที่หลายๆคนถามมาว่าปลูกแล้ว จะด่างบ่ นี่ครับ คือมันเป็นวิธีของสายลุ้นทุนน้อยครับ ได้เมล็ดด่างมาแล้ว ก็มาลุ้นต่อครับว่า ได้เม็ดมา จะงอกบ่ งอกมาแล้ว จะรอดบ่ รอดมาแล้ว ก็จะด่างบ่ครับ นี่คือครับสามรุ่นครับ แน่ๆเลยครับสามรุ่น ต้นทุนอาจจะบ่ได้แพงคือการซื้อหน่อครับ แต่ว่ามันก็มีโอกาสครับบ่แม่นว่าบ่มีโอกาส ถึงโอกาสมันสิน้อยแต่ว่ามันก็ยังมีโอกาสครับ บ่ลองบ่รู้ครับ ชุดนี้ผมก็ได้เก็บไว้ทดลอง เดี๋ยว มีความคืบหน้าจั่งใดหรือมีการพัฒนาการของต้นเขาเป็นแนวใดเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณที่ติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้เสมอมาครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็ก มัทลิตได้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับ ไอ ดี ไลน์ สำหรับผู้ที่สนใจ ต้นอ่อนกล้วยตานีด่างเพาะเมล็ดครับ ราคามิตรภาพ เอาไว้ครับสำหรับสายรุ่นทุนหน่อยครับ คลิปนี้ก็ขอตัวกันครับผม สวัสดีครับ